มาดูจังหวะนี้ไหลเข้ากลางมาที่โรนัลโดไหลต่อมาที่เดวิดแบ็คแฮมแล้วใส่ก้อยนิ่มนิ่มมาอีกหนึ่งจังหวะไหลต่อมาเอ็มปาเป้1-2กับโรนัลโดแล้วยังได้อยู่เอ็มปาเป้หลุดแล้วไหลมาที่โรนัลโดนิ่มนิ่มมาอีกหนึ่งจังหวะเบิ้ลมา one two จูดเบลลิงแฮมไหลมาแล้วเปิดมาโรนัลโดโคกยังไม่ได้ยังมีเก็บตกอยู่ที่พอสโค มาอีกหนึ่งจังหวะจูดเบลลิงแฮมเบิ้ลมาแล้วแทงมาต่อที่โรนัลโดจิ้มเข้าไปนิ่มเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนแต่งแผนบวกกับจัดแผนเป็นสไตล์ Quick Counter นะทุกคนนะเป็นแผน 4132 นะเป็น AMF 3 ตัวเลยนะทุกคนนะก็หลายคนก็อาจจะหาอยู่นะว่า AMF 3 ตัวแบบแล้วมีหน้าคู่แบบนี้มันควรจัดยังไงก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะกับแผน 4132 นั่นเองนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะถ้าใครยังตามหาแผน AMF 3 ตัวอยู่ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนนะก็อันดับแรกให้เราไปเอาแผน standard มาก่อนนะเป็นแผน 4 3 1 2 นะแล้วให้ทุกคนจัดตามนี้ได้เลยนะขยับแค่ MF ขึ้นไป 3 ตัวให้มันอยู่กรอบสี่เหลี่ยมที่ผมทำให้ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะก็จะมี MF ตรงกลางที่มันต่ำมากว่าเพื่อนนิดนึงนะทุกคนนะให้เราแคปไว้แล้วก็ไปจัดตามได้เลยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับแผนนี้นะถ้าใครยังไม่มีแผนนี้ก็ลองเอาไปจัดตามกันดูได้นะคู่กับสไตล์ Quick Counter นะทุกคนเป็นโค้ดของคนไหนก็ได้นะขอแค่เป็นสไตล์นี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนจัดด้วยนะว่าควรใช้สไตล์อะไรบ้างนะในการเล่นแต่ละตำแหน่งนะทุกคนหรือว่าทุกคนจะตัดเองก็ได้นะแต่ว่าผมจะจัดเป็นแนวทางให้ทุกคนดูก่อนนะส่วนการตั้งค่า Individual ผมก็จะตั้งเป็น Defense 2 ตัวให้ Center นะแล้วก็ตั้ง Counter Target ตัวหนึ่งเป็นโรนัลโดแล้วก็ตั้ง Deep Line ให้ DMF ของเรานะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสไตล์ของ Center ผมก็จะใช้เป็น The Destroyer 2 ตัวแล้วก็แบ็คขวาแบ็คซ้ายใช้เป็น Defensive Fullback ทั้ง 2 ข้างเลยนะทุกคนนะเป็นเกมรับอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ DMF ใช้เป็น Anchor Man นะทุกคน แล้วต่อมาก็เป็น MF 3 ตัวบ้างนะ MF นี่ผมจะไม่ตายตัวนะทุกคนนะผมจะใช้เป็น Hole Player 2 ตัวแล้วก็เป็น Cross Specialist ตัวหนึ่งนะหรือว่าทุกคนจะใช้เป็น Playmaker ตัวหนึ่งแล้วก็ Hole Player 2 ก็ได้หรือว่าจะเป็น Hole Player 1 Creative Playmaker 2 ก็ได้นะทุกคนไม่ตายตัวนะแล้วก็ CF ก็จะใช้เป็น Fox in the Box ตัวหนึ่งแล้วก็คู่กับ Goal Poacher นั่นเองนะทุกคนนะทุกคนจะใช้เป็น Goal Poacher 2 ตัวก็ได้นะทุกคนไม่ว่านะหรือว่าจะเอาตัวเร็วๆเป็น Off Style มาเล่น CF ก็ได้นะอันนี้มันไม่ตายตัวนะถ้าใครถนัดอะไรก็ จัดไปได้เลยนะทุกคนนะคลิปนี้นะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะวิธีการจัดคร่าวๆที่ผมจะแนะนำทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลย ก็ไปดูกันในคลิปเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหน หรือว่ามันจะไม่โหดนะทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับหมาค้นหาเจอแล้วนะทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าทีมเขาจะโหดหรือเปล่านะของเราก็ฟิตอยู่ประมาณนึงแต่ก็ยังไม่ได้ฟิตอะไรมากมายนะทุกคนก็อยู่ในระดับปานกลางโอ้โห แผนของเขา 4-2-4 ว่ะทุกคนเป็นหน้า 4 ตัวเลยนะ เราต้องเล่นดีๆ เดี๋ยวผมจะเอาเอโต้ไปบดก่อนนะ แล้วค่อยเอาโรนัลโดที่ฟิตๆลงไปครึ่งหลังนะทุกคนนะมาดูกันเลย เราไม่ต้องตายตัวนะ การจัดแผนนะ นี่ไงล่ะดักไว้ อย่างดักได้อยู่ซากาเลีย แบ็คแฮมม้วนมา แล้วเข้ากลางมาที่พอสโค พอสโคไหลต่อมาที่จูดจูดม้วนก่อนหนึ่งทีแล้วยังไงให้มาเอโต้ให้อีกทีนึงโอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคน ยังได้อยู่ โอ้โหให้ผิดตัวโอ้โหว่าจะให้อีกตัวนะเมื่อกี้นะ ยังได้อยู่มาคืนมาไปแค่ เข้ากลางมาที่จูดเบิดมาแล้วหลุดไหม ไม่หลุดว่ะทุกคน ยังไงโดนสวนกลับเร็วแล้วยังดักได้อยู่เห็นไหมทุกคนถ้าเราเอาเป็น defensive fullback มันก็จะไว้ใจได้นิดนึงนะทุกคนนะ มาดูกันต่อแล้วสับลูกนี้โอ้โห จับเหมือนมันเบาเกินลูกนี้ทุกคนดูโคก ไม่ถึงซาร่าเบิร์นมายังเล่นชัวร์ไว้ก่อนนะทุกคนเราโขกขึ้นหลังก่อนใช่ไหมขึ้น เปลี่ยนออกมาที่อารอนวานบิซาก้ายังไงกระชากมา
Termina regalando al contrario.
แม็กแฮมรอเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนแล้วม้วนมาให้มาที่เอโต้เบิร์นหนึ่งทีแล้วเบิร์นอีกทีโอ้โห เกือบหลุดว่ะทุกคนถ้าชิปนะเมื่อกี้นะหลุดแน่นอนนะ ผมคิดช้าไปนะเมื่อกี้นะ มาเบิร์นเข้ากลางมา
El envío y
โอ้โหโดนโรดี้ดักเลยว่ะ ยังไงเบิร์นมาหนึ่งทีแล้วหลุดไหมนิดเดียวอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยจะได้อยู่แล้วแต่ก็ยังได้อยู่แบ็คแฮมบันจงมานิ่มนิ่ม โอ้โห คมมากลูกนี้ถ้าได้เปิดดิโอ้โหนี่แหละทุกคนผมถึงเอาแบ็คแฮมมานะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับสไตล์ของเขาหรอกผมจะเอามาเปิดมายิงแถว2แค่นั้นเองนะทุกคนนะมาดูกันต่อยังไงเบิร์นมาโดนสวนกลับเลยไหม
Se hace un contraataque.
แทงมาก็ยังดักได้อยู่โอ้โหส่งอะไรวะมาดินี่ ยังไงยังดักได้อยู่ซากาเลีย ไหลเข้ากลางมาสโคเปิดออกมา
Dueños del partido.
ติดโรดี้อีกแล้วทำไมมันยืนตำแหน่งดีวะทุกคน นี่ไงล่ะถ้าแม็กควาย มาเบิร์นมาแล้วหลุดเลยจังหวะนี้ยังไงเอโต้น่าจะไม่เหลือผมจะยิงก่อนนะทุกคนนะยิงยิงโอ้โหกดยิงไม่โดนทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย พลาดโอกาสทองไปเลยทุกคนแต่ก็ยังไงโอ้โหโดนสวนกลับไหมแต่ก็ยังได้อยู่เข้ากลางมาที่เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ไม่น่าพลาดนิ่มๆโอ้โห เมื่อกี้ โอ้โหสาได้แบบจังหวะทองแล้วนะทุกคนนะแต่ยิงไม่ได้เฉยเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ยแต่ดีนะที่ยังได้มาอีก1ประตูนะเมื่อกี้นะ มาเบิร์นมา หมุนมา ซากาเรียไหลออกมา เข้ากลางมา 1-2 แล้วแทงต่อมาที่เอ็มบัปเป้ไหลมาที่จุดยังไงไม่ถึง โอ้โห ยังดักได้อยู่เข้ามาดับประทัดแล้ว ว่าจะเข้าสูตรนะทุกคน ติดชลิบาใช่ไหมเมื่อกี้ยังไงชิปมาโอ้โหช้าเกินไปว่ะ โดนสวนกลับแล้วแทงเลยโอ้โหซอนฮึงมินโคตรเร็วแล้วโอ้โหยังติดเซฟยังติดโอ้โห ไม่ติดซอนด้วยถ้าติดซอนนี้น่าจะล้ำนะเมื่อกี้นะแต่ซอนไม่ได้เล่นบอลนะทุกคน โอ้โหเสียไปเลยอีก1ประตูนะง่ายๆเลยนะทุกคนนะมาแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ยังนำอยู่นะไม่ต้องรีบอะไรมากมายเบิ้ลมา จังหวะนี้แหละเบิ้ลมา 1-2 แล้วยังไงแทงหลุดไหมอุ้ยหลุดเฉยเลยนิ่มนิ่มโอ้โห มันวิ่งเร็วจังวะทุกคนเอปเป้อะ เมื่อกี้นึกว่าไม่ทันแล้วนะ ก็ยังตัดบอลมาได้แล้วก็หลุดเลยนะทุกคนโอ้โหครึ่งแรกก็3-1นะทุกคนเห็นไหมว่ามันแบบ วิ่งหาช่องดีสักแค่ไหนนะทุกคนนะแผนนี้นะ ก็ถ้าใครแบบไม่มีแผนต่อบอลดีๆแล้วก็เร็วๆก็สามารถเอาแผนนี้ไปแต่งตามจัดตามได้เลยนะทุกคนนะก็จะเปลี่ยนเอาโรนัลโดมายิงซะหน่อยนะครึ่งหลังนะทุกคนเพราะว่า เซนเตอร์ของเขานั้นน่าจะหมดแรงแล้วเขาจะบุกเรานะ เราก็เลยเอาตัวจบสกอร์มานะไว้สวนนะทุกคนมาเบิร์นมาแล้วแทงต่อมาที่โรนัลโดเลยเปิดก่อนได้ปูดโอ้โห เกือบเปิดก่อนได้ปูดแล้วทุกคนเมื่อกี้นะ มาได้ลูกเตะมุมแล้วทุกคน แบ็คแฮม ใช้สุดก่อนแล้วยัดมาเสาแรกโอ้โหติดซ้ำไปโอ้โหยังติดอีก เกือบเข้าว่ะทุกคน มาได้เตะมุมอีกหนึ่งครั้งนะ ก็ลองไปจัดตามก็ดูได้นะคนนะแผนนี้นะผมก็แนะนำอยู่นะ มันรู้สึกว่ามันเล่นแบบบุกง่ายนะทุกคนแล้วก็รับก็ใช้ได้เลยนะเกือบได้ว่ะลูกนี้ ก็ลองเอาไปจัดตามก็ดูได้คนเล่นใหม่คนเล่นเก่านะช่วงนี้ผมก็จะทำคลิปแบบนี้บ่อยนิดนึงนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันใกล้จะอัปเดตแล้วนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ ก็จะประมาณนี้เลยส่วนแพ็คอะไรต่างๆมันไม่ค่อยมีอะไรใหม่แล้วนะผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูนะนอกจากคลิปแบบนี้นะก็มา ดูกันต่อจังหวะนี้ก็ล้ำหน้าไปนะทุกคนตอนนี้เราก็นำอยู่3-1โรนัลโดของเราจะได้ยิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมาชิปมาโล่งๆเลย พักอกทันทีโอ้โหติดโรดี้อีกแล้ว ไอโรดี้นี่มันมาบ่อยจังวะทุกคนจังหวะนี้โอ้โหนึกว่าได้บอล เกือบส้มหล่นไปแล้วทุกคน โอ้โหนึกว่าแบบเราจะได้บอลนะเมื่อกี้นะปูโยนะโอ้โห เกือบวางงานตัวเองซะแล้ว มา แบ็คแฮมเดอะบอยเปิดมา โขกไว้โอ้โห เชียร์ไปก่อนเชียร์ไปก่อน ยังไงโรนัลโดแข็งอยู่โขกขึ้นมายังไงโอ้โหมีแต่ทีมเขาเบิร์นเขากลางมายังดักได้อยู่แทงต่อมา ไม่ถึงอีกแล้วทุกคนนี่แหละเราจะได้สวนอยู่นะทุกคนนะเพราะว่าเขาดันสูงแล้วนะถึงวันนี้ซอนโดนดักไว้ได้ยังไงสวนกับโอ้โหส่งโอ้โหส่งอะไรของเขาไอ้จูด ยังไงเขากลางมาจูดยังดักได้อยู่เบิร์นมาเราต้องใจเย็นแล้วแทงออกมา มันต้องหลุดได้แล้วทุกคนแบบนี้มันต้องหลุดแล้วละแล้วชิปเข้าไปนิ่มนิ่มโอ้โห4-1แล้วนะทุกคนนะสวนกลับเร็วนะเห็นไหมผมเปลี่ยนโรนัลโดมาแล้วก็ได้แอสซิสต์เลยนะแต่ก็ยังไม่ได้ยิงว่ะทุกคนมา ไหลเข้ากลางมายังไงยังได้อยู่เบิ้ลมา 1-2 โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วยกอีกหนึ่งทีโอ้โหติดเซฟว่ะทีนี้ ชิปแล้วนะทุกคนนะผมว่าชิปแบบเวลาแล้วก็ระยะพอดีด้วยนะเมื่อกี้นะแต่ติดเซฟเฉยเลย ยังไงจูโดนดักได้คาฟูแทงออกมาที่ซาร่าไหลต่อมาที่เนย์มาร์ ยังดักได้อยู่คืนมาแบ็คแฮมเบิร์นมา 1-2 ไหลต่อมาที่โรนัลโดแทงยังไงหลุดไหมหลุดไหมมาที่แบ็คแฮมรอแล้วไหล1ที2ทีโอ้โหยิงเอาไว้นิ่มๆโอ้โห หัวหมุนเลยเมื่อกี้ทุกคนโดนเคาะบอลเข้าไปนะหัวหมุนเลยทีเดียวนะโอ้โห5-1เอา น่าจะกดยอมแพ้แล้วนะทุกคนนะก็จะ ประมาณนี้เลยนะถ้ามันหมุนหมุนหมุนติ้ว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 แบบนี้นะนั่นไงล่ะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ 1,900 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ